พระทรงเป็น แรงบันดาลใจ
ครั้งหนึ่งเราถังแตก จึงต้องทำงานผ่าฟืน ฟืนคือไม้ที่ต้องซื้อมาสำหรับใส่เตาผิงไฟ บางท่อนก็ยาวไป บางท่อนก็ใหญ่ไป ต้องผ่าให้เป็นท่อนๆพอเหมาะกับเตาผิง บางครั้งก็ต้องไปตัดหญ้าที่สนาม สมัยก่อนรถตัดหญ้าต้องไถด้วยแรงจริงๆ หญ้ายาวมาก จึงต้องตัดด้วยความลำบาก มือพองแตก น้ำเหลืองไหลกว่าจะได้เงิน เมื่อศึกษาจากพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะพบว่าแนวพระราชดำริและพระราชจริยาวัตรที่ทรงมุ่งเน้นการสร้างความพอเพียงในการพึ่งตนเองนั้น อาศัยรากฐานการถวายพระอภิบาล จากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ มีบันทึกหลายแห่งกล่าวถึงของเล่นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ส่วนใหญ่ล้วนเป็นสิ่งที่ทรงประดิษฐ์ขึ้นเอง อาทิเมื่อมีพระราชประสงค์จะทรงเล่นรบกันกับพระบรมเชษฐา และต้องมีทหารของทั้งสองฝ่าย จึงทรงแกะสลักไม้เป็นตัวทหารด้วยพระองค์เอง แม้เมื่อเจริญพระชันษาขึ้น พระวิริยะในงานประดิษฐ์ยังคงจำเริญต่อเนื่องโดยสม่ำเสมอ
ท่านเห็นเขาเปิดเครื่องรับวิทยุรับฟังกันได้ ไกลๆจากประเทศนู้นประเทศนี้ ท่านก็อยากจะทำไมเราถึงจะรับฟังได้ ท่านก็ไปศึกษาค้นคว้าหาเป็นความเป็นจริงว่า เทคนิคที่จะรับคลื่นวิทยุได้จะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ท่านก็จดมาแต่แล้วท่านก็ไปตลาดเขาก็มีชิ้นส่วนเหล่านี้วางขายอยู่ทุบกระปุกเอาเงินมาซื้อขดลวด ตัวปรับจูนคลื่น แล้วก็หูฟังตอนนั้นยังไม่มีลำโพง แล้วก็ตัวแร่ที่เรียกว่าแร่หนวดแมว ก็มาประกอบกัน เมื่อประกอบกันเสร็จมาแล้วก็ต่อ สายอากาศออกไปมันก็รับฟังได้ อันนี้เป็นผลงานประดิษฐ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ของท่านชิ้นแรก ซึ่งพระองค์ท่านจะพอพระทัยมากภูมิใจมาก
การเรียนรู้และการฝึกปฏิบัติเพื่อยังประโยชน์แก่ตนเอง ตามแนวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงปฏิบัติตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ดังกล่าว กรุงเทพมหานคร โดยสำนักงานเขตภาษีเจริญ ได้น้อมนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนางานและองค์กรอย่างเป็นรูปธรรม ดังจะเห็นได้จากการที่ได้จัดตั้งศูนย์ศึกษาทดลองเทคโนโลยีการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลขึ้น เพื่อผลิตน้ำมันไบโอดีเซลจากน้ำมันพืชใช้แล้ว จนสามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับใช้งานกับรถราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพในระดับหนึ่ง ซึ่งความสำเร็จในการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลขึ้นใช้เองนี้ สามารถเป็นภูมิคุ้มกันต่อความผันผวนของราคาน้ำมันดีเซลจากปิโตรเลียมในตลาด และเป็นบทพิสูจน์ผลสัมฤทธิ์แห่งการปฏิบัติตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด